ครั้งครับ
ด้วยการโห่
ด้วยกันโห่ครับ
แล้วโห่นี่เกิดเอง
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ไม่ได้หากองยาวแล้วลืม
ไม่อ้อยเดินเลยครับ เดินนำหน้าแล้วตามได้หาบครับ ตามได้หาบ ค่อยเดินครับ เดินเป็นพวกคู่เลย
เออสวย
เบา
เป็นห่วงอยู่โต๊ะ แขกทางด้านเจ้าเจ้าสาวนะครับทางโต๊ะทางโน้นโดยเฉพาะมาจากเชียงใหม่ที่เหลือผู้กลัวมากกลัวจะลืมคอว่าเป็นกลุ่มของเจ้าบ่าววันนี้เราอยู่ในกลุ่มของเจ้าสาวนะครับพยายามนิ่งๆเอาไว้ก่อน
ปิดที่ประตูปิดที่ประตู ที่ประตูที่ประตู
ตอนนี้เราก็มีเสียงเจรจากันนะครับระหว่าง
เอาแล้วทองไม่ให้เด็กไว้เหรอ
ฝ่ายกั้นกับฝ่ายที่จะเข้ามาเรียกว่า ต้องขอชมเชยนะครับสำหรับ รุ่น รุ่นนี้นะครับซึ่งเรียกว่ารุ่นลูกของเรานะครับยังสามารถสืบสานประเพณีและต่อมาจนได้ขนาดนี้นะครับ เผ่าพันธุ์ของประเทศไทยเนี่ยนะครับประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยนะก็คือสิ่งที่ ชี้ออกมาบอกว่านี่แหละคือคือเราคือคนไทย
เราเตรียมทองมาพร้อมไม่อีกแล้วนะประตู
นอกจากจะมีดินแดนนอกจากจะมีการปกครองแล้วก็คือเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยนะครับประเพณีต่างๆเหล่านี้นะเป็นส่วนชี้บอกถึงความเป็นคนไทยนะประเทศไทยของเรานั้นหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายเผ่าพันธุ์มารวมกันเป็นประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีน เชื้อสายมอญนะ ไทยทางเหนือนะ ชาวแขก อะไรต่างๆเหล่านี้รวมแล้วก็เป็นประเทศไทยของเรานะครับสิ่งที่หยิบมาในขณะนี้มารวมกันเป็นเป็นบ่งบอกความเป็นไทยก็คือประเพณีวัฒนธรรมนะครับ เราเราก็จะเขาบอกว่าสิ่งที่เรานำมามาสู่ขอกันนั้นในกระบวนการป่านั้นก็คือพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับผลหมากรากไม้ แล้วก็ความเป็นไทยของเราเราก็จะเขาบอกว่าสิ่งที่เรานำมามาสู่ขอกันนั้นใน หวยก็ยังไม่เข้าอีกเพราะว่ายังเจรจากันอีก
ได้รับคู่ใครรู้
เจรจา นะครับ อาม่าจะเป็นถืออายุนะครับขอให้ดูที่นะครับเห็นไหมการรำเอวก็ได้ผลแก่นะครับคนไทยเชื้อสายจีนแท้ๆนะครับแต่ว่ารำได้ทุกประเภทครับ
ต้นกล้วยนี่มาจากไหนคะเนี่ย ต้นกล้วยนี่มาจากสวนไหนคะ มาจากไหนคะเนี่ยถ้าจะงามดีนะเนี่ย ลูกนี่อะไรจะใหญ่ไหมนี่ลูก
กล้วยนะฮะจริงๆแล้วก็คือเป็นสื่อ
คนไหนแม่คนไหน
ทั้งคู่เลยเหมาหมด เหมาหมด เหมาหมด ในโคในโคเนี่ย มาจากสวนไหน บ้านบ้านบ้านอาม่าเขาเขาอยู่ใกล้โรงงานน้ำตาลนะเนี่ย
โอ้เนี่ยอ้อยนี่หวานเจี๊ยบเลย
โอ้โห ยาวยาวสวยหล่อเที่ยว เชิญค่ะ อ๋อเนี่ยน้องเขาบอกขอลองก่อนว่าหวานเจี๊ยบจริงไหม
ตอนนี้สำเร็จแล้วนะครับ หาเราเพื่อได้นะครับมาปรบมือต้อนรับ มาแล้วครับผ่านผ่านเรียบร้อยครับปรบมือ
ทั้งสองฝ่ายครับ
ครับท่านใดนะครับที่จะ